เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ
ครับไปเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู รถรอใส่ของนะครับ แล้วก็มาดู นี่นะครับ รถสมบัติทีมนะครับ ทรัพย์สมบัตินะครับ
ทีมมาด้วยโอ้ย
เบอร์สิบเอ็ดนะครับ
เมื่อแล้ว
เสียเด่นนะครับ เสียเด่น อ่า จะ ทำอะไรครับเนี่ย
modify ครับ modify รถฮะ
อ่า จากหัวเหลืองๆนะครับ ดูครับท่านผู้ชมเหลืองมากนะท่านผู้ชม
อ่า
นี่ก็ ขัดแล้วนะครับเนี่ย
เขาจะ modify ฮะ
จ้าง จ้างเสียตอมขัดให้นะครับ
ตอมสินฮะ
ตอมสิน <laughs> นี่นะครับ ก็ค่าจ้างก็จะเป็น
โอ้ค่าจ้างมันนะ
ช้างน้อยนะครับ รีเอ็น แมวน้อยนะครับค่าจ้างแมวน้อยสามขวดนะครับ
แมว
เอาเอาเอาพ่อใหญ่เขากล้องน้ำแน่น่ะ
บอส เกือบจอดไม่ได้ครับพี่น้อง
จอดขวางสินะพ่อ จอดขวางสิเลย
อ่าผมมาเป็นคันที่ ยี่สิบยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามนะครับ นี่ผมมาแล้วก็มีรถตามมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้น่าจะได้ขึ้นอยู่นะครับ วันนี้มาไม่ทันนะครับ นี่พามาดูรถเสียเด่นนะครับ เสียเด่นขับคันนี้นะครับ น้ำนี่ปีละครั้งนะครับ
ปีละครั้ง
<laughs> ปีละครั้ง โอ้น้ำยาไผ่นี่ครับเนี่ย ต้องเสียได้นี่
น้ำยา น้ำยา น้ำยาเบอร์สิบแปดครับ
โอ้เอาเพิ่นว่าอัน ต้องใส่กับน้ำยาน้ำยาของเบอร์สิบแปดมาครับยังกี่ขาว
ครับผมครับ มันยังสีขาวครับ
โอ้
กับแกเบิ้งคลิปหัวหนเขียวเลยบัดที่นี่
<laughs> โอ้เบิ่งเบิ่งท่านผู้ชมดูนะครับ กำลังขัดเลยนะครับนี่โอ้
ที่ใครเปื่อยเงาๆเลยฮะ
อีกไข่เปื่อยเลยขาวยังเห็นได้ชัดได้ครับ
กล้องที่ดีใช่ไหมกล้องที่หน้ารถป่ะครับ
แมนครับ
โอ้
อ๋อ ไอตอมสินปวดมือแล้วครับหมดแรงนี่
ครับผมครับโอ้
รถพี่ตอมก็ ขาวนะครับโอ้โหดูดิครับท่านผู้ชม
น่ะอายะ
อ่า สุดยอดมากนะครับพี่ตอม
เบิ่งพญาพื้นฤาษีเนี่ยไปเห็นเฮาได้นั่น
<laughs> โอ้แน่นอนนี่หนวดแล้วเนาะแน่นอนเนาะ
อ่า
ไปใส่น้ำตาลเขาเจ้าว่าให้ใส่เนาะ
<laughs> ไปยัง
เขาย่านขนเขาเจ้าย่านขนรถ
<laughs>
แต่ว่าเราไม่ได้ไปใส่น้ำตาลโอ้สุดยอดดี
สุดยอดสุดยอดก็เอามาอีกแมวหน่อยอ่ะบ่พอได้นี่สามขวดเนาะครับ
ครับครับครับ
มันบ่ได้ค่าน้ำยาเนี่ยน้ำยาก็ร้อยสองร้อยเด้นี่
เบียร์นี่มันขายแพงกว่าเกิดขวดละยี่สิบ
ว้าย มองเขาเจ้าสิได้เงินเนาะ
นี่นะครับ อันนี้อ่าสินค้าตัวนี้เขาไม่ให้ค่าโฆษณานะครับเราก็แนะนำนะครับ
ครับ
ก็ขัดดีนะครับ
สำหรับคนที่ขี้คานล้างรถฮะ
ก็พอ อ่า พอได้นะครับ พอได้ ผมซื้อมาขัดหมวกนะครับ
ถ้ากินจะอร่อยมาก
<laughs> ได้กินจะเหรอไอเสียเด่นกินแล้วเนี่ย นี่รถรอใส่ของนะครับ ดูนะครับว่ามีกี่คัน สอง สี่ หก
เสียใหญ่เสียน้อยเสียนี่
แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ข้างอ่าในโรงงานอีกสองครับ ยี่สิบคันพอดีนะครับท่านผู้ชม
ต้องจันทร์เนาะ
ยี่สิบคัน
ครับ พอดีแล้วขอบ้านพอดีเลย
นี่ก็กำลังขัดขัดทูๆไทยๆนะครับ โอ้สุดยอดเลย ออกเบิดเลย
งอกวัดเลยครับ
หน้าขาวคางเหลือง คัดต้องคัดทั้งคางความเลยเนาะ
อัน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 นั้นก็อีกโปรนึงครับ
เนาะ
เพิ่นว่าเอาแต่ทั้งหนาครับ
อ่า โอ้ยขาวดีว่ะ ท่านผู้ชมจากปกติที่เหลืองๆนะครับเหลืองแบบนี้
คืออูพิ
เหลืองแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม ดูครับเหลืองมาก อ่าอยู่ในมุมกล้องมันอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ เห็นเหลืองมากจริงๆนะครับท่านผู้ชม ดูดิครับแตกต่างกันไหมอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยขาวเหลือง นะครับ
รถเขาวิ่งงานเดือนหนึ่งเดือนละหกเจ็ดแสนยังก็ว่าไปจ้ะ
อืม
มันไม่มีชีวิต
ว่าเล่าไปเหรอ ไปจอดเทอ่ะ โอ้สิ่งเนาะแล้วคือขี่รถสิ่งอ่ะ ปูยังเกาะ
รู้สีละ
<laughs> บ่อยแล้วไร
แล้วก็บ่หนีเนี่ย แล้วก็บ่หนีแล้วก็สู้อยู่หั่นน่ะ
หนีไปซ้ายแกเขาบ่ได้ฮะ
สู้โอ้ยหลาย นั่นดิ
แกเขาบ่ได้เกี่ยวบ่ได้ขวัญเนาะ เนี่ยครับผมล่างานเดือนนึงนะครับครับ
โอ้รถมันก็เยอะนะครับอยู่นี่ อ่าตอนค่ำๆก็จะไปอาบน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับเป็น
เอาไปไปทางด่วน
เอาไปยัง มันจิ้งโจกอะไรวะ
ผมยังเอาไม่เสียเดือนนะเขาจะไปเบิกเอาครับ
<laughs> เอาไหมครับ
อยู่หันละครับ นอนอาปากพอไว้อย่างเดียว
ที่จอดมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ <laughs> เป็นแอ่งนะครับ <laughs> เลอะโคลนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แต่ว่าไม่เหยียบบางพูนขาดนะท่านผู้ชม รถก็เยอะมากนะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้น่าจะได้ขึ้นอยู่หรอกนะครับ โอ้ ฝาครอบล้อนะครับ สิบน็อตนะครับ โอ้น
ครับไปร่วมกันตลาดไทย
เสีย
ครับเดี๋ยว
เสียตอมครับลองลองเอาฝาครอบนั้นมาใส่ลอยเบื้องแน่นี่ลองเบื้องแน่ลองเบื้องแน่
มันคนละไส้กันเนี่ยเหรอ
ใส่ใส่ใส่ตรงไหนกันได้เหรอ
โอ้แล้ว
โอ้ฟ้าครอบมันน่ะ
ครับผมเบอร์สิบของสิบน็อตครับ
แม่น คือจะเท่วะ ใช่ปะ
มันใส่มันกันบ่ได้มันเป็นคนละน็อต
ใส่ได้ ยังว่ามันสิบน็อต
ว่าขางเดียวมันมาได้ครับ
ใส่บ่
โอ้ใส่ของใครนะโอ้ยถกแกงหัวขวน
แมน <laughs> ล้อเอาเอาใส่โนดขางเดียวเนาะเท่ดิ
แม่นบ่
เออเดี๋ยว
ก็ยังสว่างไตอยู่เนาะ
แมนขอเหี่ยวใหม่เบิ้ง
ที่ไหนได้มีสิเนี่ย
นี่เราจะไปใส่ให้เสียเด่นนะครับ เอาเที่ยวนี้ก็ได้อันนึงเที่ยวหน้าก็ได้อันนึงเนี่ยไม่ได้ซื้อเนาะเอามาจับมาจับ
เอามันบ่มีอันนั้นเนี่ยล่ะมันบ่มีนะผมใส่เนี่ย
ลองเบิ้งครับ นี่มาดูนะครับมันจะสวยขนาดไหนโอ้ ท่านผู้ชม
โอ้
ขาวกว่าหัวอีกนะครับ โอ้ <laughs> โคตรเท่อะ
เอาให้ตั้งไหนเดี๋ยวเสียผูกไว้
เป็นไงครับเป็นไงฮะ
เอาจัดจัดจัดให้เราได้ครับปลูกให้เราได้ป่ะนี่
บ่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 โอ้ยเราคือเราที่หัวขวนน่ะทางเดียวเนาะ
อ่ะคุณว่าบัวเด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวก็พ่ออีกกันปะ
เดี๋ยวก็พออีกยังมาใส่ไม้ต่อ เอาวะ
แล้วพ่ออีกกับบ้านขายหอยเด้อพี่
ฮะ
อ่าอันนี้ของพี่ต่อมเก็บได้นะครับ นี่เป็นไง ขาวมากนะครับ เดี๋ยวมาใส่ของรถผมดูนะครับ
โอ้ยอย่ามีเด้อเบียร์สองแปดห้า นี่ยังครับเบียร์สองแปดห้าโอ้ยังกินนะครับโอ้ ห้าแปดห้าแปดนั่นมาครับ น้ำมัน
นี่
รถดูเรื่องไหมครับ
เป็นไงท่านผู้ชมดูเด็ดไหม แหลม
บูเห็นว่า
โอ้โคตร
ผมเอาให้เราเราเอาไง
โคตรเท่เลย เสียสื่อว่าใส่แล้วนี่
ได้ว่าตรงไหนไหม
โอ้โคตรเท่เลยวะ
เฮ้ยดีแต่ผมมีสอง
โอ้ผมไม่ว่าผมเอาให้นะเอาว่าไหมคือเลยไหม
เนาะ
เออใส่ขางเดียวมากัน
โอ
เอา
้
ข้าผมไปเที่ยวนี้ โอ้ยเห็นอีกแล้ว ไม่ได้ซื้อครับ
อันนี้ของพี่ตอมนี่คือไม่ได้ซื้อสักอย่างนะครับส่วนมากจะเก็บได้นะครับท่านผู้ชม
ดูดีนะ
เนาะโคตรเท่เนาะ
ครับ
จัดซะว่า
ขอบคุณแน่ที่ผมให้ไหมโอ้ของผมใส่ไปไหม
อันเดียว อันเดียวนี่ไหม
อ้าว
เอาลวดขันเอาเดียวนี่
ครับแล้วจะสีเห็ดมันนี่
โอ้โคตรเท่นะครับ
เอาง่ายไม่ดีไหมครับ
โอ้ หกล้อพ่วงนะครับท่านผู้ชม โคตรเท่นะครับ เอาก็เท่วะ โอ้สองร้อยสิบพ่วงนะครับนี่ ว้าว ป่าโต เท่เท่เท่ เล็กสั้นขยันซอยนะครับ โอ้ดูเท่นะท่านผู้ชม ดูแบบว่ามีสไตล์ดีนะครับ โอ้ยสีเด็ดจัดแล้วนี่ ไอตอมสีเด็ดจัดแล้วครับเนี่ย
นะครับโอ้ง่ายมีดีเลยเสีย
เท่เนาะ
เออเขากับข้างเขาดีเลยไหม
โอ้
ให้เลยไหม เอาให้เลยนี่
แน่นอนแต่ว่า
ห้าผมเอาห้าผมออกไปนี่เป็นพ่อจีแค่นั้นเอง
อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับฝากกดติดตามช่องโมซิ่งบุญด่วนแล้วก็เพจโมซิ่งบุญด่วนด้วยนะครับ นี่เสียเด่นก็รักษารถแล้วนะครับนี่
บ๊ายบายแน่นะโม
สุดยอดนะครับล้างแล้วนะครับจ้างเสียต่อมนะครับ
นั่น
แมวน้อยสามขวดนะครับ
เดี๋ยวหน่อย
โอ้ผสมกับคัดปวดแขนเลยเนาะ อ่า bye bye ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สังเกตดีๆนะท่านผู้ชม สองข้างจะเหลืองนะครับข้างหน้าขาวนะครับ <laughs> บ๊ายบาย
มีก้อยเห็นมันนี่เจ้า น้ำบอกน้ำเมีย
เอาเด่น
กับลูกน้ำเมียกี่ข้านบอก
เอามาพี่เอามาเบิ่งรถตั้ง
โอ้